นี้กันที่จังหวัดพะเยาค่ะได้เปิดกิจกรรมพะเยา Hill Tribe Coffee Hub ครั้งที่สามหนาวนี้จิบกาแฟแลภูสุขทันทีที่ผาแดง Winter of Love ค่ะ นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมพะเยา Hill Tribe Coffee Hub ครั้งที่สามหนาวนี้จิบกาแฟแลภูสุขทันทีที่ผาแดง Winter of Love ที่บ้านผาแดงตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรม
กิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสังคมบนพื้นที่สูงด้วยระบบเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าโดยใช้พลังงานสร้างสรรค์ทุนทางสังคมและภูมิปัญญาชุมชนบนพื้นที่สูงมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่าของกลุ่มชาติพันธุ์อิวเมียนและลีซอกิจกรรมเวิร์กช็อปกาแฟพะเยาการทดลองดริปกาแฟและเรียนรู้วิถีกาแฟของราษฎรบนพื้นที่สูงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกและอาหารชาติพันธุ์โดยเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนบนพื้นที่สูงได้นำวิถีชีวิตประเพณีและอัตลักษณ์มาสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมด เตรียมจัดงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันเจ็ด ปีสืบมาหกเป่งล่องฟ้าไหว้สาพระธาตุดอยตุง นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องภูลานนาโรงแรมแสนอำเภอเมืองเชียงรายโดยมีนายพิสันจันศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายและนายผจญใจกล้าประธานเครือข่ายชมรมจักรยานจังหวัดเชียงรายร่วมแถลงข่าวพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชน
โดยในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะมีกิจกรรมวิ่งปั่น สองพันเจ็ด ปีสืบสานสู่ลานพระธาตุดอยตุง เพื่อส่งเสริมสุขภาพและประชาสัมพันธ์งานประเพณี ซึ่งในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอแม่สายยังจัดงานนมัสการครูบาเจ้าศรีวิชัย ไหว้พระพุทธชินราช ตามรอยศรัทธาไหว้สาพระธาตุดอยตุง ที่วัดศาลาเชิงดอย ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย โดยมีกิจกรรมสักการะพระพุทธชินราชจำลองอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยและท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงพิธีปิดทองช่อฟ้า พิธีปล่อยปลา การออกร้านสินค้าพื้นเมือง และการแสดงศิลปวัฒนธรรม
สำหรับงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีกิจกรรมเดินจาริกแสวงบุญจากวัดศาลาเชิงดอย สู่พระธาตุดอยตุง พิธีตักน้ำทิพย์สงพระธาตุ ขบวนแห่น้ำสงพระราชทาน และพิธีสมโภชน้ำทิพย์ และวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพิธีทำบุญตักบาตร พิธีบวงสรวงพระธาตุ ขบวนเครื่องสักการะ พิธีสืบชะตาหลวงล้านนา และพิธีนมัสการและส่งน้ำพระธาตุดอยตุงค่ะ
ที่เรื่องการป้องกันไฟป่านะคะ อบต.ผาสิงห์ อำเภอเมืองน่านค่ะ จัดปฏิบัติการป้องกันและควบคุมไฟป่าทำแนวกันไฟที่บ้านห้วยปล่อย ขออภัยค่ะ ที่บ้านห้วยส้มปล่อย นายกิตติพรทางสิริปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองน่าน เปิดกิจกรรมโครงการป้องกันและควบคุมไฟป่าทำแนวกันไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณอารามสงฆ์ห้วยส้มปล่อย โดยมีนายรุ่งโรจน์ขจรพงศ์กีรติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์ค่ะได้บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะการควบคุมป้องกันไฟป่าให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งในระดับตำบลและหมู่บ้าน ตลอดจนเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ